بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ ที่เราจะมาคุยกันก็คือว่าในเรื่องของการรับประทานยา ปฏิชีวนะในขณะที่ถือศีลอดนะครับในเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ประเด็นก็คือว่า หลายท่านเนี่ยนะครับ แสบคอเจ็บคอหรือติดเชื้อในลำคอในขณะที่ถือศีลอดอยู่นะครับด้วยอาการที่ว่าอาจจะอ่อนเพลียนอนดึกนะครับหรือ ดื่มน้ำน้อยนะครับไม่ทานอาหารให้ครบหมู่นะครับตรงนี้เราจะทำให้เราติดเชื้อได้เพราะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะยาปฏิชีวนะภาษาชาวบ้านคือยาฆ่าเชื้อหรือยาแก้อักเสบบางท่านเรียกยาแก้อักเสบนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือว่า มันมีสิ่งที่เราจะต้องคุยกันก็คือว่าในประเด็นของการดื้อยาและก็การแพ้ยา ยาปฏิชีวนะเนี่ยควรจะระมัดระวังเพราะมันส่งผลในเรื่องของการ แพร่ถ้าเกิดว่ามันดื้อยาแล้วเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเนี่ย มีปัญหามีอันตรายไปด้วยนะครับเพราะนั้นเราจะต้องกินยาเนี่ยให้ครบถ้วนนะครับเพราะจะได้ไม่ดื้อยาการดื้อยาก็คือว่า จำนวน ยาเท่าเดิมรักษาอาการเดิมแต่ยาไม่ได้ผลหรือได้ผลน้อยหรือเชื้อมันจะทำให้เปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้อาการรุนแรงมากขึ้นนะครับเรากินแล้วไม่ได้ผลการดื้อยาเกิดมาจากอะไรนะครับการดื้อยาเนี่ยเกิดมาจากที่ว่าเรากินไม่ครบนะครับหมอสั่งกินวันละ4 ครั้งเรากินแค่2 ครั้ง3 ครั้งปรับยาเองหรือเราไปกินยาปฏิชีวนะแล้วเนี่ยเราไปกินอย่างอื่นเช่นยกอย่างเช่นยาเตต้าไซคลินเนี่ยห้ามกินพร้อมกับดื่มนมเราก็ไปกินยาพร้อมกับดื่มนมอันนี้ยาก็ไม่ออกฤทธิ์นะครับมันก็จะไปจับกันหรือยาบางอย่างก่อนอาหารก็จะออกฤทธิ์ดูดซึมดีไปกินหลังอาหารก็ออกฤทธิ์ดูดซึมน้อยเพราะนั้นปริมาณยาเนี่ยจะไม่เพียงพอในการฆ่าเชื้อเชื้อก็เลยทำให้เกิดการดื้อยาซึ่งการดื้อยาก็ เกิดผลกระทบของต่อคนอื่นได้อย่างที่เรียนไปแล้ว ประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการแพ้ยานะครับ การแพ้ยาเนี่ยไม่ขึ้นกับ คนไม่ขึ้นกับปริมาณของยาที่ได้รับแต่ขึ้นกับคนคนนั้นนะครับ ถูกปฏิกิริยาของร่างกายเนี่ยต้านยาที่ได้รับเข้าไปก็เกิดทำให้ขึ้นปืนขึ้นอะไรเนี่ยก็คือการแพ้ยาเพราะฉะนั้นถ้าเรากินยาปฏิชีวนะไปแล้วเนี่ยเกิดอาการผื่นขึ้นนะครับปากบวมปากเจอใจสั่นวิวหรือผิวหนังหลุดลอกหรือจะช็อกอะไรพวกนี้เนี่ยหายใจไม่ออกเนี่ยจุกแน่นไปหมดเนี่ยนั่นคือการแพ้ยาเพราะนั้นถ้าเราแพ้ยาปั๊บเราต้องหยุดยาทันทีนะครับแล้วก็รีบไปแจ้งเภสัชหรือหาหมอนะครับเพราะฉะนั้นเรียนพี่น้องว่าในการใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยอย่าซื้อใช้กินเองนะครับต้อง ปรึกษาแพทย์เภสัชกรเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่า เพื่อนบอกว่ายานี้ดีเราเจ็บคอเหมือนกันกินเข้าไปแล้วบางทีอาจจะแพ้ได้หรือ ความรุนแรงของโรคเนี่ยจะต่างกันหรือ กายภาพหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นอย่าซื้อยากินเองอย่ากินตามเขาแล้วก็ประเด็นก็คือว่า ยาหลายตัวเนี่ยมีอาการข้างเคียงคลื่นไส้อาเจียนหรือมีปัญหาเรื่องตับเรื่องอะไรเนี่ยต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์เภสัชกรนะครับพี่น้องครับเราถือศีลอดทำอย่างไรให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงโดยไม่ต้องไปพึ่งยาอาจจะใช้ยาได้น้อยก็คือว่าเราพักผ่อนให้พอนะครับ เรากินอาหารให้ครบ5หมู่เราล้างมือให้สะอาดประเด็นของการล้างมือเนี่ยเจอบ่อยเจอมากนะครับที่ว่าทำให้ติดเชื้อ การล้างมือเราเนี่ยที่ไม่สะอาดเพราะอะไรเราชอบหยิบจับอะไรหลายๆอย่างอย่างเดินขึ้นลงบันไดก็มักจะจับราวบันไดซึ่งตรงนี้ไม่สะอาดนะครับเพราะนั้นการล้างมือที่ถูกต้องล้างด้วยสบู่โดยเฉพาะ หลังจากออกจากห้องน้ำก่อนเอาน้ำละหมาดนี่เราจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องล้างมือให้สะอาดด้วย สบู่เป็นอย่างน้อยนะครับพี่น้องเพราะเราเอาน้ำเข้าปากเรา เอาน้ำเข้าทุกส่วนเนี่ยมันถ้าเราไม่ล้างมือให้สะอาดเนี่ยตรงนี้มันติดเชื้อได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นที่อยากจะเน้นย้ำ ในเรื่องของยาปฏิชีวนะก็คือต้องทานเป็นเวลาตรงเวลาให้ถูกวิธีนะครับสอบถามว่าถ้ามีอาการแพ้ยาหรืออาการผิดปกติจะเป็นยังไงถ้าแพ้ยาปั๊บหยุดยาทันทีอย่าไปกินต่อนะครับการใช้ยาปฏิชีวนะ ต้องเป็นความเป็นอามานะห์เป็นความรับผิดชอบของเราต่อสังคมถ้าเราทำให้ดื้อยายานั้นดื้อกับเรา เรา แพร่เชื้อไปให้คนอื่นคนอื่นก็จะเกิดการดื้อยาแล้วสังคมเราเนี่ยโดยภาพรวมก็จะ ทำให้หายาใช้ยากต้องใช้ยาแรงๆซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นการสูญเสียนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ยาดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็ถ้าจำเป็นก็ต้องใช้ตามที่แพทย์และเภสัชกร แนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับวะบิลลาฮิตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์